อ่ามื้อนี้ก็พามาชมบรรยากาศป่าเขาอีกพี่น้อง มาอัปเดตป่าเขาให้เบิ่งเนาะ ที่เฮาเบิ่งมื้อนั้น เพิ่นเฮาก็เริ่มถอก บาดมื้อนี้นี่เลี้ยงหลายเติบแล้วพี่น้อง ใกล้สิพอเกี่ยวแล้วข้าวมะลิ ข้าวมะลิข้าวมะลิ ลงห่วงเพิ่นพี่น้องลงห่วงเพิ่น ข้าวมะลิโอ้ยลมหนึ่งหันก็ยังพัดช่วยช่วยว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งโอ้ยเห็นบ่พี่น้อง ลมพัดน้อยนายลมพัดน้อยนายไปแล้ว หัวลมเริ่มออกแล้ว อากาศเย็นสบายสบาย มีทั้งแดดทั้งลม ข้าวออกรวง ข้าวมะลิไปเบิ่งข้าวเหนียวปูกันนะ อันนี้ข้าวมะลิของเขา อันนี้ข้าวเหนียวปูแห้งนี่เป็นของเพิ่นห่างพี่น้อง มีแต่ห่วงใหญ่ๆพี่นะ มีแต่รวงใหญ่ๆเลยพุ่นนะ เป็นตรงหน้าปลาเขา เปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่น้อง อันนี้ก็น้องสาที่เขาพอได้สาพอได้ ตึก ตึกแหพอได้กินในจอมแล้วพี่น้อง เขา ลมพัดรวงข้าว ลมก็สิมาเป็นบาทเป็นบาทเนาะพี่น้อง ตึงหลายเติบแล้วพี่น้อง โอ้ยเขาญี่ปุ่นหลายคัก ที่บ่ได้เรียกเอาแต่เขาญี่ปุ่นซะบ่เท่า เขาญี่ปุ่นเขาคือหลายแท้ มาเบิ่งทางนี้ก็ล่มแล้วพี่น้องเอ้ย มาถ่ายรูปเพิ่นคืมเด้อบัดนี้ เดี๋ยวละปลาขอน มีน้ำเล็กน้อยคือบ่เห็นปลา เขาล่มพี่น้องเขาล่ม ลมพัดเขาล่มแล้ว ทางนี้ก็กำลัง น้วยมาทางนี้ละ โอ้ยบางหมากเขาหมองนี้พี่น้อง สวยงามจังเลย เบิ่งฟ้าไปแต่ฝนตกอีกอยู่บ่พี่น้อง เป็นแต่ฝนมาตกห้ำเขาอยู่บ่คันฝนตกมาห้ำนี่คือสิล่มเบิดคักพี่ดอก เขาร่มเขาพักผ่อนแล้ว อากาศก็เป็นเสี้ยวเอาสีเย็นเย็นๆน้ำแดดแน่ก็แดดร้อนแต่ว่าลมพัดมากก็เย็นก็เป็นเสี้ยวเอาอยู่พี่น้องคือฝนสิตกอยู่ มีเย็นมีร้อนปนกันอยู่บ่คันได้ถึงกับอากาศหนาวเนาะ ลมมาเป็นบาทเป็นบาท เอาดิ สาวมาลีมานั่งรอแม่เหรอบ่สาวมาลี